สวัสดีค่ะ คีโตง่ายๆ by น้าแจงมาชวนทำคีโตโยเกิร์ตชีสเค้กค่ะ เป็นการผสมผสานกันระหว่างครีมชีสกับโยเกิร์ตเพื่อให้ได้รสชาติที่แตกต่างออกไปอะนะคะ สูตรนี้จะเป็นเค้กที่มีลักษณะอ่อนนุ่ม โดยมี crust หรือว่าฐานด้วยค่ะ น้าแจงใช้ถั่วลิสงอบสุกที่เอาเปลือกอ่อนออกแล้ว สองร้อยห้าสิบ กรัมทำเป็น crust ค่ะ ใครจะใช้น้อยกว่านี้ก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบ crust หนาหรือว่าบาง ใครไม่ทานถั่วลิสง ใช้ถั่วอัลมอนด์อบค่ะ หรือจะใช้เป็นแป้งอัลมอนด์เลยก็ได้ แต่วันนี้น้าแจงอยากได้ฐานที่มีความกรุบกรุบสักหน่อย ก็เลยจะใช้ถั่วเต็มเมล็ด เอามาบดเพื่อให้ได้ texture ตามที่ต้องการนะคะ เสร็จแล้วใช้เนยเค็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ไปละลายในไมโครเวฟสัก สี่สิบห้า วินาที แล้วเอาออกมาผสมกับถั่ว ใครจะใช้เนยจืดก็ได้นะคะ หรือใครจะเติมสารให้ความหวานลงไปในส่วนของฐานด้วยก็ตามแต่ความพอใจเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำส่วนผสมที่ได้ ลงใส่ในพิมพ์ที่ปูด้วยกระดาษไข น้าแจงใช้พิมพ์ที่เส้นผ่าศูนย์กลาง เจ็ด นิ้วนะคะ ใส่ลงไปแล้ว ใช้หลังช้อนโกยให้ครัสปีนขึ้นมาด้านข้างของพิมพ์ให้รอบๆค่ะ แล้วใช้ก้นแก้วที่เรียบๆ กดกดให้แน่นและเสมอกันนะคะ เสร็จแล้วเอาครัสเนี้ยไปวางพักไว้ในตู้เย็น ระหว่างที่รอทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ใช้ครีมชีสที่อุณหภูมิห้อง สองร้อยห้าสิบ กรัม คือเราต้องเตรียมเอาครีมชีสมาวางไว้นอกตู้เย็นก่อนนะคะ ใช้ hand mixer ตีให้กระจายตัวสักหน่อย ก็ใส่วิปครีม หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ลงไปค่ะ ตีผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็คอยปาดขอบอ่างไปด้วยค่ะ จริงๆจะใช้เพียงแค่ตะกร้อมือผสมก็ได้นะคะ แต่วันนี้น้าแจงต้องการความสะดวกรวดเร็วค่ะ แนะนำให้ใช้อ่างผสมที่ทรงสูงกว่านี้นะคะ เสร็จแล้วใส่สารให้ความหวานกับกลิ่นวานิลาลงไป
น้าแจงใช้น้ำตาลหล่อฮังก้วยครึ่งถ้วยตวง
ซึ่งหวานอยู่สักหน่อย ใครจะลดปริมาณลงก็ได้นะคะ น้ำตาลหล่อฮังก้วยเนี่ยน้าแจงได้มาจากเพจแม่แนนคีโต เห็นว่าราคาเขาน่ารักดี เสร็จแล้วใส่ไข่ไก่สองฟองลงไป ตามด้วยนางเอกของวันนี้ก็คือกรีกโยเกิร์ตหนึ่งถ้วยเล็กก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะ ซึ่งก็ออกจะมากอยู่สักหน่อย แต่น้าแจงไม่อยากให้เหลือนะคะ ก็เลยใส่แป้งมะพร้าวหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงหรือประมาณสองช้อนโต๊ะหรือประมาณยี่สิบห้ากรัมลงไปด้วย เพื่อเป็นการช่วยไม่ให้ส่วนผสมเหลวเกินไปอะนะคะ แล้วตีผสมให้เข้ากัน จริงๆส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยจะใส่อะไรก่อนอะไรหลังก็ได้ค่ะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ก็นำมาเทใส่ลงในพิมพ์ ทับฐานที่เราทำพักไว้ แล้วนำไปอบแบบรองน้ำ คือใส่น้ำร้อนเข้าไปในเตาอบด้วย วางไว้ด้านล่างพิมพ์นะคะ อบด้วยไฟบนล่าง หนึ่งร้อยหกสิบห้า องศาเซลเซียส เป็นเวลา สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นาที หรือก็ขึ้นอยู่กับเตาอบของแต่ละบ้าน อบเสร็จแล้วยังแกะออกจากพิมพ์ไม่ได้ค่ะ ต้องรอให้หายร้อนซะก่อน แล้วนำไปใส่ตู้เย็นข้ามคืนไปเลยค่ะ ค่อยนำออกจากพิมพ์มาตัดแบ่งรับประทานนะคะ รสชาติจะออกอมเปรี้ยวอร่อยค่ะขอบพระคุณที่เป็นกำลังใจให้น้าแจงด้วยดีมาตลอดนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้น้าแจงด้วยค่ะน้าแจงจำหน่ายคอมบูชานะคะ ขอบพระคุณสำหรับยอดสั่งซื้อ สนับสนุนน้าแจงได้ตามร้านขายผลิตภัณฑ์คีโต หรือที่เพจ Healthy and Keto by น้าแจง แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ